สวัสดีครับ บทนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำ API นะครับด้วย NodeJS แล้วก็ใช้เปลี่ยนจาก html ให้เป็น pdf นะครับ ก็เหมือนกับจะสร้าง pdf เนี่ยแหละ แต่ว่าสร้างด้วย API นะครับ วิธีทำก็ไม่ยาก เดี๋ยวมาดูกัน ก่อนอื่นเราจะสร้างโฟลเดอร์เป็นโปรเจกต์ใหม่นะครับ html pdf node express demo แล้วกัน ยาวหน่อยนะครับ พอเข้ามาในโฟลเดอร์แล้วผมก็จะรัน npm init เดี๋ยวมาดูในนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ npm init ก็กดไปเรื่อยๆ license เป็น MIT แล้วกัน yes เสร็จปุ๊บอ่าผมก็จะเข้าไปสร้าง git ignore touch แล้วกันนะครับ dot git จะได้ไฟล์ขึ้นมาอันหนึ่งอย่างนี้นะครับ แล้วก็ผมก็จะไปที่ GitHub ของผม ไปที่ Git ของผมนะครับ เดี๋ยวผมโพสต์ลิงก์เอาไว้ให้ ก็จะมาเอา git ignore ตัวนี้ไปใช้ครับเสร็จปุ๊บ ผมก็จะรัน git init เพื่อ init initialize ตัว git ขึ้นมานะแล้วก็ git commit ขีด am initial นี้ เสร็จปุ๊บ ตอนนี้ใน package json เนี่ยมันก็จะชี้ว่า main index อยู่ที่ main เอ้ย main อยู่ที่ index ผมก็จะ touch index dot js ขึ้นมาไฟล์หนึ่งนะครับ เสร็จปุ๊บ เราก็จะมารันไฟล์ เราจะเริ่มเขียนโค้ดจากไฟล์นี้กัน ก็วิธีทำก็คือ ก่อนอื่นผมจะลงแพ็กเกจแรกนะครับ ก็คือ npm i s nodemon ผมจะใช้ nodemon ในการสร้างในการรันไฟล์นี้เพื่อที่จะทำให้เวลาผมรันเซฟไฟล์อะไรก็ตามมันมัน auto reload นะครับ ก็จะเป็นรัน อันนี้ผมตั้งชื่อสคริปต์ว่า dev นะครับ มันก็จะเป็น node nodemon แล้วก็ index dot js เสร็จปุ๊บเราลอง npm run dev ดู รันละ เนี่ยมันรอไฟล์ change อยู่นะครับ ถ้าเราไปแก้ไฟล์เนี้ยนิดหนึ่งเราเซฟปุ๊บ มันก็จะล็อก ทุกครั้งที่เราเซฟ มันจะ reload ให้ด้วย nodemon นั่นคืออันที่แรกที่เราจะทำนะครับ ต่อมาที่สองเราก็จะมาลง express กันเนาะ express ก็ไม่มีอะไรก็ไป search expressjs แล้วก็ไปที่ความจริงผมใช้ GitHub expressjs ดีกว่า มันจะมีตัวอย่างสั้นๆอยู่นะครับ ตรงนี้เลย ผมจะใช้อันเนี้ยมารัน copy paste มาเลยนะ ก็คือเดี๋ยวมันจะฟ้องก่อนว่าเรายังไม่ได้ลง express นะครับ ก็ไม่ยากอะไร อันนี้ก็คือถ้า get ที่ root เนี่ย มันจะ send hello world กลับมา แล้วก็ listen to ที่ port สามพัน เราก็จะมาเปิดแท็บใหม่ก็ npm ลบ s แล้วก็ express อย่างเงี้ย คราวนี้ API ตัวนี้ผมให้เป็น slash pdf แล้วกัน save นะครับ ตอนนี้โค้ด reload แล้ว เราก็จะลอง curl local host สามพัน slash pdf ดู มันจะได้ hello world กลับมา ก็ต่อมาก็ผมไม่ค่อยใช้ get นะฮะ เพราะว่า post เนี่ย เดี๋ยวเราจะส่ง body เข้าไปด้วยนะฮะ ตอนนี้ผมขอใช้ post ดีกว่า เราจะส่ง data เข้าไปเพื่อ gen pdf ด้วย ผมจะเปลี่ยนเป็น post เลย จากนั้นใน curl ตัวนี้ผมก็จะใช้เป็น curl ลบ x post นะครับ คราวนี้ถ้าถ้า curl ธรรมดามันจะไม่ได้แล้วนะ เพราะ curl ธรรมดามัน get มันจะหาไม่เจอ cannot get slash pdf ใช่ไหมก็ต้องเป็นลบ x post เสมอนะครับ จะได้ hello กลับมา ต่อมาก็ไปที่เนื่องจากผมจะส่ง Data เข้ามาด้วย เราจะไปใช้ middleware ของ Express นะครับ ก็จะไปดูที่ resource แล้วก็ middleware แล้วก็ไปที่ body parser นะครับ ที่ body parser เนี่ย ก็เราต้องลงก่อน อย่างแรกเลย พอเราลงเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีวิธีใช้อยู่เนี่ยว่า body parser require body parser นะครับ แต่เนื่องจากว่าตัวนี้มันไม่มีวันเปลี่ยนก็จะใช้เป็น constant นะครับ แล้วก็วิธีใช้ก็คือเลื่อนไปล่างๆเนี่ย มันจะมีวิธีใช้อยู่ เราจะใช้ json parser นะครับ ฉะนั้นผมก็จะแค่นี้ แล้วก็เป็น app use นี้ก็คือเอาแอปที่เป็น express เนี่ย มาใช้ body parser json ตัวนี้นะครับ คราวนี้เราก็สามเราจะสามารถ request log อ่า body ออกมาได้ เดี๋ยวเราลองดูกัน นี่นะครับ โค้ด reload แล้วนะครับ คราวนี้เราลอง curl ลบ x post เหมือนเดิม กลับไปดูที่นี่ มันจะบอกว่า request body ไม่มี คราวนี้เราก็จะลองเป็น postman ไม่ได้เปิดนานช้าหน่อย ก็เปลี่ยนเป็น post นะครับ แล้วก็เป็น local host สามพัน slash pdf นะครับ header ก็จะเป็น content type application json นะครับ body เดี๋ยวเราจะลองส่ง ก็จะเป็นอะไรดี data แล้วกัน นี่ไม่รู้จะส่งอะไร ส่ง test เข้าไปแล้วกัน นี่ แล้วก็ลอง send ดู มันขึ้น hello world ก็จริงนะครับ แต่เรากลับมาดูที่นี่ ที่นี่ ก็จะเห็นว่ามี log data test ออกมา ความจริงง่ายๆ เราเปลี่ยนจากอันนี้เป็นส่ง request body ออกมาดูเลยก็ได้ครับ send ส่งไอ้นี่เข้าไป ได้ไอ้นี่กลับมานะครับ อันนี้ก็ได้ API มาแล้วตัวหนึ่ง พอตอนนี้เราได้ API แล้ว เราก็จะมาดูว่าเราจะสร้าง pdf กันยังไงนะครับ pdf นะครับ เราจะใช้ library ชื่อ html pdf ขีด load นี่นะครับ ตัวนี้ มีหลายอันนะครับ แต่ผมชอบตัวนี้สุด ใช้ง่ายนะครับ ลงมาวิธีลงก็คือเนี่ยตามนี้ แต่เราใช้ขีด s ด้วยโอเค มาแล้ว พอเราลงเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปดูวิธีใช้กันที่ index dot js ก็เริ่มตอนแรกเลยแล้วก็คือเราจะ import html to pdf มานะครับ ถ้ามาดูตามนี้เนี่ย คือเขา import มา เสร็จปุ๊บเขาก็ set format เป็น เอ สี่ แล้วเขาก็ไปทำเนี่ย ตามเนี้ย ก็ผมก๊อปตามนี้มาดูก่อนก็ได้ จะไม่ต้องพิมพ์ อันนี้ที่ copy มาครับ อย่างแรกตัวเนี้ยผมไม่ชอบ underscore นะครับ เพราะ javascript ส่วนใหญ่มันจะใช้เป็น camel case นะครับ ก็จะลบทิ้งแล้วก็เปลี่ยนเป็นอย่างนี้ อันแรกอย่างที่หนึ่ง format option เอ สี่ เนี่ยโอเค ผมเซตเป็น เอ สี่ ก่อนก็ได้นะครับ วิธีทำของเขาก็คือจะไปเซตไฟล์เป็น html เป็น content เป็น text string เลยก็ได้ หรือว่าจะไปเอาจาก ยู อาร์ แอล ไหนมาก็ได้ ผมไม่ค่อยชอบ ยู อาร์ แอล นะครับ เพราะว่ามันมีพวกแบบ javascript ให้โหลดเยอะ อันนี้ผมจะแบบ gen แบบ pdf เปล่าๆจาก html เลย แล้วเดี๋ยวจะทำ templating ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูกัน ก็คืออันเนี้ยเรา option ตัวนี้โยนมาที่นี่นะครับ แล้วก็ไฟล์อันนี้โยนมาที่นี่นะครับ ก็คือไฟล์จริงๆแล้วมันก็คือ content เนี่ยแหละ เสร็จปุ๊บมันก็จะได้ buffer ออกมาตัวหนึ่ง pdf buffer ออกมาอย่างนี้ เดี๋ยวมาดูกัน ผมจะย้ายนี้เข้าไปไว้ใน API ของเรา นี้ คราวนี้ถ้าเรา call API ตัวนี้เนี่ย มันจะต้อง log buffer ออกมานะครับ เดี๋ยวเราลอง call กันดู call ปุ๊บ เสร็จ เอ๊ะ error เหรอ อ๋อ ผมลืมเปลี่ยนตัวนี้ โอเค call ใหม่ ปึ๊บ กลับมาดูที่นี่นะครับ มันจะ log buffer ออกมา เห็นไหม ซึ่ง buffer ตัวนี้ความจริงมันเป็น pdf แล้วล่ะ แต่ว่าเรายังไม่ได้เซฟเป็นไฟล์กลับลงมา วิธีการเซฟเป็นไฟล์ใน Node ใน Express ก็ไม่ยาก เดี๋ยวเรามาทำกันก็คือ เราใช้คำสั่ง response นะครับ ก็คือตัวนี้ response แล้วก็ dot ด้วย write head คือเรา write ว่า successful นะครับ ก็คือ สองร้อย เสร็จปุ๊บ เราจะส่ง content type กลับไปนะครับ อันนี้จริงๆมันก็สำคัญ เพราะว่ามันจะทำให้ตัวเบราว์เซอร์ของเรารู้ว่าตัวนี้เป็น pdf นะ อย่างที่หนึ่ง อย่างที่สองก็คือ เราต้องส่ง disposition content disposition กลับไปเป็น attachment มันจะได้โหลดเป็นไฟล์นะครับ อย่างที่หนึ่ง พอเราส่งตัวนี้เสร็จปุ๊บ เราต้องส่งไฟล์ออกไปก็คือ pdf buffer ตัวนี้ แล้วก็บอกว่าเมื่อ end เราจะส่ง pdf buffer ออกไป นี้ อันนี้คือเราส่งไฟล์แล้ว ต่อมาก็คือถ้ามัน fail ล่ะ อันนี้มัน dot then มันเป็น promise เราก็จะ dot catch catch error ออกมาดูนะครับ ก็จะ res dot send สมมติถ้ามันมีปัญหาอะไรจะส่ง false ออกไป แล้วก็ส่ง error ออกไปดูด้วย อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาลอง call ดู ปุ๊บ เนี่ยมันได้เป็น pdf มา แต่ในนี้มันดูไม่ได้นะครับ วิธีที่จะทำให้ดูได้ก็คือ save มันออกมา save to file ครับ ผม save ไว้ที่ดาวน์โหลด ปึ๊บ save สิ โอเค save แล้ว ก็คือมันเอา pdf ตัวเนี้ยเอ้ยเอา html ตัวเนี้ยไป convert เป็น pdf ให้นะครับ ซึ่งมันเป็น เอช หนึ่ง มันก็เลยเป็นตัวใหญ่ แต่คราวเนี้ยแหมถ้าเรามาเขียน html ในนี้มันก็มันก็เขียนยากนะ เราควรจะไปแยกเป็นอีกไฟล์หนึ่งหรืออีกอย่างหนึ่ง ก็วิธีทำก็ไม่ยาก เราก็จะใช้ อ่า อี เจ เอส ผมถนัด อี เจ เอส นะฮะ ผมไม่รู้คนอื่นถนัดอะไร ก็ผมลง อี เจ เอส เพิ่มตัวหนึ่ง อี เจ เอส เนี่ยมันก็เป็น templating engine นะครับตัวหนึ่ง ก็เอาไว้ทำ template เนี่ยแหละ วิธีใช้ก็ไม่ยาก เดี๋ยวผมสอนในวิดีโอนี้แหละ ไม่ต้องมานั่งอ่านอันนี้ก็ได้นะครับ อย่างแรกที่เราต้องรู้เลยก็คืออ่าเราต้องสร้างโฟลเดอร์ไอเราต้องสร้างต้องสร้างไฟล์ขึ้นมาทำ template ผมจะตั้งชื่อว่าเป็น template สร้างโฟลเดอร์นะ สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะสร้าง layout dot html dot ejs อย่างนี้ครับ ก็คือไฟล์เนี้ยมันจะเป็น html แต่ว่าเราจะ embed ด้วย javascript เราก็เลย .ejs ตามหลัง มันจะทำตรงนี้ให้เสร็จก่อนแล้วมาทำ html ตามหลักแล้วนะครับ สร้างเสร็จปุ๊บ เราจะเปลี่ยนตัวนี้เป็น html ปึ้ง อย่างนี้ คราวนี้ตัวนี้เราก็จะเปลี่ยนมาใช้ เราจะ yield body ไว้ตรงกลาง สังเกตตัวนี้ใช้ขีดนะครับ มันจะมีขีดกับเท่ากับ ถ้าใช้ขีดเนี่ย มันจะ expect ว่า body เราจะเป็น html แต่ถ้าใช้เท่ากับเนี่ย มันจะ expect ว่า body เราเป็น string เดี๋ยว เดี๋ยวจะมาลอง test ให้ดูทีหลังนะครับ ผมใช้ขีดไปก่อน body อย่างนี้ เสร็จปุ๊บ อ่า วิธีการ render ก็คือ เราก็จะสร้าง constant html เท่ากับ await ejs render file อย่างนี้ ซึ่งเราก็จะไปเลือกไฟล์นั้นมา เช่น template slash layout html ejs เสร็จปุ๊บ อ่า เราก็จะส่ง data เข้าไปชื่อว่า body อ่า body ของเราก็จะประกอบด้วยใช้คำว่า hello world แล้วกัน แล้วก็เนื่องจากว่าเนี้ยมันเป็น อ่า await มันเป็น async await ตัวนี้ผมก็จะ set async เป็น true มันเป็นวิธีใช้ครับ ต้องไปอ่านใน doc ของ ejs ดูนะครับ เสร็จปุ๊บ พอตัวนี้มี await ตัวนี้ก็ต้องเป็น async function ผมพิมพ์อะไรผิด อ๋อ โอเค คราวนี้ผมได้ html มา ผมก็จะเอา html ตัวเนี้ยมาไว้ที่ content ตัวนี้แทนนะครับ แบบนี้ มันสิ่งที่มันจะทำก็คือมันจะเอา body ก็คือ hello world เนี่ย ไปไว้ที่นี่ให้เรา นะครับ แล้วก็พอได้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะเอา html ตัวเนี้ยมา render แทน content ของเราตรงนี้ แล้วก็ส่งเป็น pdf กลับไป คราวนี้มาเรามา call ดู ปิด pdf ตรงนี้ก่อน send ปึ้ง ค้างฮะ ค้างไหม ทำอะไรผิด json not defined ไม่ได้ import โอเค น่าจะได้ละ พึ่ง โอเค ได้ pdf กลับมาก็เซฟออกมาดูใหม่ replace ไฟล์เดิมเลยแล้วกัน ได้ hello world กลับมา ก็ อ่าจริงๆตรงเนี้ยมันเป็น pdf แต่ว่าข้างใน content เนี่ย มันถูก gen จาก html อ่า จริงๆผมไม่ค่อยชอบมันไม่มี margin คนส่วนใหญ่ทำ pdf ที่เป็น เอ สี่ อะไรพวกเนี้ย ส่วนใหญ่ต้องชอบ margin อยู่แล้ว มันต้องมีเซตแหละ ผมก็จะ set margin ไว้ใน option หน่อยแล้วกัน ก็คือ top สัก สิบห้า left สิบ right สิบ bottom สิบห้า นี้ทำอะไรอีก โอเค คราวนี้เรามี margin ตัวนี้ก็ ลอง call ใหม่อีกทีหนึ่ง send save save response กลับมา replace ที่ไฟล์เดิม โอเค มี margin ละ ข้างบนมันเยอะขึ้นนิดนึง สิบ อาจจะน้อยไปนะ ไปลองเล่นดู ต่อมาก็ อันเนี้ยเรายังไม่ได้ใช้ Data จากตัว request เลยนะครับ ผมก็จะลองเปลี่ยนจาก hello world เนี่ยเป็น table แล้วก็เดี๋ยวจะส่ง request เราจะส่ง row มาให้ print ดู วิธีทำก็ไม่ยากก็มา new file แล้วผมจะลองสร้าง template ชื่อ table dot html dot ejs ขึ้นมา ซึ่ง table ตัวเนี้ยก็ tr t h คูณสามผมลืม th โอเค ก็คือจะมี th ส่วนนี้จะเป็น id แล้วกัน first name last name นี้ แล้วก็นี้เป็น t body t body ก็จะมี tr แล้วก็ td คูณสามนะครับ ตัวเนี้ยเราจะปริ้นตามจำนวน row ที่เข้ามา วิธีทำจริงแล้วถ้าใน javascript มันก็จะเป็น for loop นะครับ เราจะเขียนด้วยคำสั่งนี้ ไม่มีการปริ้นอะไรข้างในนะครับ ก็เป็น for พอเราใส่ for เสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะเด้งลงมาข้างล่าง มันคือตัวเนี้ยมันเข้าใจว่าเราจะรัน javascript ข้างในนะครับ แต่ว่าเราต้องครอบมันก่อน ตัวนี้เราต้องครอบด้วยเปอร์เซ็นต์ปิด ตัวนี้ก็ครอบด้วยเปิดแล้วก็เปอร์เซ็นต์อย่างนี้ ไว้ข้างล่างสุด ตัวนี้ไม่ใช้ ถ้าดูอย่างนี้เนี่ยก็คือ for var แล้วก็มี array อยู่ array ตัวนี้เราก็จะใช้คำว่า rows เดี๋ยวเราจะรับ variable ตัวตัวหนึ่งชื่อว่า rows นะครับ rows ตัวนี้เป็น object ซึ่งเป็น array มีกี่อันมันก็จะ render เนี่ยรัวๆ เสร็จปุ๊บ เราก็จะมา render rows เปิดวงเล็บ i อย่างนี้ dot อะไรก็ตาม เช่นตัวนี้ dot id ตัวนี้ dot first name ตัวนี้ dot last name อย่างนี้ ตัวนี้ผมแก้หน่อยแล้วกัน เห็นแล้วไม่สบายใจ อย่างนี้ โอเค ก็คือเอาแต่ละตัวใน row เนี่ย ที่ object i มาวน loop render tr ตามจำนวนที่เราต้องการ เสร็จปุ๊บที่โค้ดของเรานะครับ ตรงนี้เราก็จะมาสร้าง table เท่ากับ await เหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็น table แล้ว body เราก็จะไม่คำว่า body เราจะใช้คำว่า rows ตรงนี้เราก็จะใช้ request dot rows นี่ก็คือตอนนี้ผมจะ render table นะครับ ซึ่ง table html เรียก table html ก็ได้ table html เนี่ยถูกสร้างจากตัวนี้ เอา rows ตัวนี้โยนเข้าไปไว้ในนี่เพื่อวน loop นะครับ ซึ่ง rows ตัวนี้มาจากไหน ก็เอามาจาก request body rows โทษทีครับ ก็คือเอามาจาก request body ตอนที่โดน post เข้ามา ผมก็จะเอาตัวนี้เนี่ยมา render ที่ body แทน คราวนี้ table html ตัวเนี้ยก็จะโยนถูกโยนเข้าไปใน body ซึ่ง body ก็คือ main template ของ html เรานะครับ เสร็จปุ๊บ ก็ html ตัวนี้มันก็จะถูกโยนเข้ามาใน content แล้วก็ gen pdf ออกมาเหมือนเดิม คราวนี้เราต้องมา test ละ ต่อมาวิธีการ test ก็คือ ตรงเนี้ยเราต้องแก้ให้เป็น rows เพราะว่า API ของเราต้องการ rows ถูกไหมครับ ก็เป็นต้องการ ไอ ดี เนาะ ไอ ดี หนึ่ง first name SaKko last name นี้ แล้วก็บรรทัดที่สอง คนที่สองเป็นใครดี จิบบี้ จิบจิบนี่โทษที เสร็จปุ๊บ ลอง call API ปึ้ง มันก็จะได้ pdf ตัวใหม่กลับมา ลอง save response กลับมาดู อุ้ย ทำไมไม่อ่ะ มันก็จะขึ้นมาเป็น table ซึ่งคราวนี้เราก็สามารถตกแต่งมันได้ด้วยนะครับ เช่น อ่ายังไงดี เราจะ import พวก อ่า bootstrap เข้ามาก็ได้ ฉะนั้นเราไป import bootstrap ที่นี่ แล้วเราก็ไป set class ให้ตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน ครับเราก็เดี๋ยวเรามาลอง import bootstrap เข้าไปดูนะครับ ก็ใช้ get bootstrap เนาะ ก็ จริงแล้วเขาเขียนแค่ import เนี่ย ตัวเนี้ย bootstrap ห้า จริงๆผมก็ยังไม่เคยทำนะ เดี๋ยวผมลองทำเลย แล้วก็ import เข้าไปที่ head ปึ๊บ นะครับ แล้วก็ตัว table เราก็ใส่ class table เข้าไปเปล่าๆเลย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันถ้าใส่ class table มันก็จะได้เลยมั้ง สวยงามขึ้นนิดหน่อย ลอง save response ออกมาดูเลย นี่เป็น pdf ซึ่งใช้ css ได้ เราจะตกแต่ง css ด้วยอะไรก็ได้ เช่น ตรงเนี้ย ผมอยากให้ row นี้เป็นไฮไลท์เป็นอะไรเงี้ย เราก็ไปแต่ง css เอา ในในนี้นะครับ หรือว่าเราจะมา add style ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ สุดท้ายก็คือสิ่งที่ผมยังไม่ได้พูดก็คือตัว body ตัวเนี้ย ถ้าเปลี่ยนเป็นเท่ากับมันจะต่างกันยังไงเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นเท่ากับให้ดู นะครับ แล้วก็ลอง call API ใหม่ มันใช้ได้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่ผลลัพธ์ที่เราจะได้มันจะเป็นแบบ นี้ นี่ คือมันจะเอา render ออกมาเป็น string คือมันคิดว่าข้างในเป็น unsafe html มันก็เลย render เป็นเป็น string แต่ถ้ามันเป็น safe html เนี่ยใช้ขีดเนี่ย มันก็จะคิดว่าตัวเนี้ยเป็น html นะครับ ลองใหม่อีกทีหนึ่ง save ก็จะมาเป็น table ข้างในก็กลายเป็น table นะฮะ ครับ สุดท้ายขอ wrap up นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นง่ายๆนะครับ วิธีการทำ Node API สำหรับการ render pdf นะครับ แต่สิ่งที่เราทำตอนนี้เรายังไม่มีการ ทำพวก authentication เลย ฉะนั้นใคร call API ตัวนี้เข้ามาเขาก็จะ gen pdf ไปได้รัวๆเลย ก็ อาจจะไม่ปลอดภัย ฉะนั้นก็ต้องไป implement พวก เจ ดับเบิลยู ที เพื่อป้องกันไม่ให้คนมา call เล่นได้อะไรอย่างนี้ด้วยในอนาคตนะครับ อันนี้คือเป็น tutorial ในการทำ pdf เฉยๆ ครับหวังว่าจะมีประโยชน์ แล้วก็ช่วยกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ